สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Sound of Metal Sound of Metal หนังเรื่องที่เราหยิบมาดู เพราะเห็นว่าได้รางวัลออสการ์มาถึง สอง รางวัล จากการเข้าชิงถึง หก รางวัล ได้แก่ลำดับภาพยอดเยี่ยม เสียงยอดเยี่ยม ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม สมทบชายยอดเยี่ยม และบทดั้งเดิมยอดเยี่ยม ก็คว้ามาได้จาก สอง รางวัลแรกนะครับ นั่นคือลำดับภาพยอดเยี่ยมและเสียงยอดเยี่ยม ครั้งแรกที่ได้เห็นโปสเตอร์หนัง และเห็นชื่อหนัง ก็คิดว่าเป็นหนังเกี่ยวกับประวัติวงดนตรีเมทัลสักวงหนึ่ง แล้วก็น่าจะอุดมไปด้วยเพลงดังเมทัลหนักๆมากระแทกหู แต่ก็เปล่าซะหน่อย มันมีอะไรที่หนักหน่วงกว่าเสียงดนตรี นั่นก็คืออนาคตของคนคนหนึ่ง Sound of Metal หาดูได้ทางไหน ไม่ได้เข้าโรงนะ ดูบนสตรีมมิ่งทั่วไป พวก True ไอ ดี Amazon Prime Video ซึ่งก็มีซับไทยอยู่ แล้วแวบๆ เห็นว่ามีร้านจะนำ ดี วี ดี เข้ามาขายด้วย ซึ่งน่าจะเป็นอานิสงส์จากการที่หนังได้เข้าชิงออสการ์ Sound of Metal บอกเล่าเรื่องราวของรูเบน หนุ่มมือกลองวงเมทัลที่ตั้งร่วมกับแฟนสาว ที่เป็นนักร้อง เธอชื่อว่าลูลู ใช้ชีวิตแบบยิปซี ฮิปปี้ ขับรถบ้านไปทัวร์คอนเสิร์ต เล่นดนตรีเมทัลเสียงดังโครมครามตามเมืองต่างๆ ในเช้าวันธรรมดาธรรมดาที่รูเบนตื่นมาทำอาหาร ชงกาแฟ ปั่นเครื่องดื่ม เปิดเพลงจากแผ่นเสียง ดูๆแล้วก็มีความสุขไปตามประสา แต่อยู่ๆ ก็รู้สึกได้ถึงความไม่ปกติ หูของเขาได้ยินเสียงไม่ปกติ มันเบาลง ขาดขาดหายหาย เวลาตีกลองก็ไม่ได้ยินเสียงดนตรีที่ตัวเองตี กังวลใจก็เลยไปหาหมอ เข้าเครื่องทดสอบการได้ยิน หมอบอกว่าหูได้ยินเสียงเพียงแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองข้างได้ยินไม่เท่ากันด้วย และมันอาจจะแย่ลงไปกว่านี้ ระหว่างนี้ให้งดฟังเสียงดังไปก่อน แต่ว่างานของรูเบนเนี่ยเป็นนักดนตรีมือกลองวงเมทัล ซึ่งมันหนักมาก แล้วก็ตีกลองเสียงดัง การที่อยู่ในที่เสียงดังๆ มันคืออาชีพ คือชีวิตของเขา แต่หมอก็บอกว่ามีอีกทางก็คือการผ่าตัด ซึ่งต้องใช้เงินอยู่มากโขเลย เมื่อแฟนสาวรู้จึงขอให้หยุดทัวร์คอนเสิร์ต และหาลู่ทางเพื่อรักษาให้หูหายเป็นปกติ แต่ใครจะไปยอม ชีวิตกำลังไปได้ด้วยดี แต่ก็ฝืนได้ไม่นาน ต้องหาทางรักษาแล้ว เขาได้ไปพบกับชุมชนคนหูหนวก และได้รับคำแนะนำว่าให้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ เพื่อปรับตัวและเรียนรู้การใช้ชีวิตแบบคนหูหนวก ตัดขาดจากโลกภายนอก เพื่อมาใช้ชีวิต ใครจะไปยอม เขาก็ไปเสียจนได้นั่นแหละ แต่คุณก็รู้ใช่ไหม การเจ็บป่วยทางกาย มันส่งผลกระทบไปถึงทางใจ อาการหูดับ หูหนวก ไม่ได้ยินเสียง บกพร่องในการสื่อสาร ทำให้รูเพนหงุดหงิด ถึงขั้นทำลายข้าวของในบ้าน แฟนขอร้องเป็นครั้งสุดท้าย ให้รูเบนกลับไปรักษา และไม่ต้องห่วงเธอ เธอจะดูแลตัวเองได้ มันจะเป็นการดีกับเราทั้งสองคน ลูลูกลับไปอยู่กับครอบครัวของเธอ ด้วยภาวะจำยอม รูเบนจึงเข้าไปอยู่ในชุมชนนั้น ค่อยๆเรียนรู้การสื่อสาร การใช้ภาษามือ การอ่านริมฝีปาก การสื่อสารกับคนรอบข้าง และมีโจ ผู้ใหญ่ในชุมชน คอยดูแลและเตือนสติอยู่เสมอ โจหูหนวก เพราะผ่านสงครามมา คนหูหนวกไม่ได้พิการ พวกเขาจึงไม่ได้ต้องการการรักษาแต่อย่างใด เขาก็แค่ได้มาใช้ชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่ง มันจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่รูเบนก็เอาชนะมันได้ เขาค่อยๆปรับตัวเข้ากับโลกนี้ และนี่อาจจะเป็นประตูใหม่สู่อีกหนทางของเขา ความเงียบซึ่งอาจเป็นที่ปรารถนาของใครต่อใคร มาอยู่ที่นี่ก็ขอให้มีความเชื่อมั่นเหมือนกัน ว่าเราจะอยู่ในโลกเงียบอย่างเป็นสุข ข้อห้ามในการติดต่อญาติ ติดต่อโลกภายนอกของชุมชนนี้ มานึกๆดูเหมือนกับการเข้าบวชเลย ถ้าเราไม่รู้เรื่องโลกภายนอก เราก็ไม่มีห่วง ไม่มีภาระ และมีเวลาโฟกัสกับการปรับตัว รูเบนรู้ว่าแฟนต้องดิ้นรนกับชีวิต และเขาเองก็อยากกลับไปมีชีวิตบนถนนดนตรี เขาจึงดิ้นรนเอาของรถไปขาย เอารถไปขาย ใช่แล้ว เขาอยากจะหาเงินเพื่อไปผ่าตัดหูให้ได้ยินเหมือนเดิม เขาแอบหนีไปผ่าตัด ซึ่งต้องใช้เงินมากเลย และหวังว่าจะกลับมาได้ยินตามปกติ เมื่อโจทราบว่ารูเบนไม่ยึดในข้อตกลงร่วมกันของบ้าน เขาจึงขอให้รูเบนย้ายออกไป และการผ่าตัดก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คิดสักเท่าไหร่ ผ่าออกมาก็ไม่ได้กลับมายินเสียงตามปกติ มันเป็นเพียงการกระตุ้นให้สมองทราบว่ามีเสียง แต่เสียงกลับเละเทะและดูอึดอัดยิ่งกว่าเดิม การไม่ได้ยินเสียงใดๆ อาจจะดีกว่าการได้ยินได้รับรู้แบบบิดๆเบี้ยวๆ รูเบนกลับไปหาแฟนที่พักอาศัยอยู่กับพ่อ ลูลูเปลี่ยนไปมาก ดูดี ดูเป็นผู้เป็นคนมากกว่าเดิม เขาเองอาจคิดในใจว่า ทำไมเธอถึงดูมีความสุขมากกว่าตอนที่อยู่ได้อยู่ด้วยกันอีก และเขาก็รู้โดยทันทีว่า หนทางที่คิดไว้คงเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว และในที่สุดรูเบนก็ได้รู้สักทีว่าสิ่งที่โจอยากให้เขาเข้าใจเข้าถึงนั้นมันคืออะไร อาการหูหนวก หูดับ เป็นอาการที่ทรมาน เพราะมันเป็นสิ่งที่คนภายนอกไม่รู้ ไม่รู้สึกด้วย สัมผัสไม่ได้ คนที่เป็นก็อธิบายให้คนนอกเข้าใจถึงสิ่งที่อยู่ในหูเราไม่ได้ คนที่หนวกมาแต่กำเนิดก็ทรมานแบบหนึ่ง แต่คนที่เคยได้ยินแล้ววันหนึ่งกลับไม่ได้ยิน นั่นอาจจะทรมานกว่า มันหมายถึงการสูญเสียความสามารถที่เคยมี และขอย้อนพูดอีกรอบถึงการเจ็บป่วยทางกาย ที่ส่งผลกระทบไปถึงจิตใจ พอจิตใจแย่ลงก็พาร่างกายทรุดลงไปได้อีก อาการของรูเบนเปรียบเปรยได้กับความอ่อนล้า ความเสื่อมถอยของร่างกายมนุษย์ที่ผ่านไปกับการทุ่มเทให้กับงาน ทุ่มมากเสียจนวันหนึ่งก็ส่งผลกระทบกับชีวิต นึกภาพตนเองเป็นพนักงานออฟฟิศที่ทำงานนั่งโต๊ะทั้งวัน ปวดหลัง จนการนั่งเนี่ยเป็นการทรมาน ถ้านั่งไม่ได้ นั่นแปลว่าไม่อาจจะสร้างงานได้ ก็ต้องหาทางรักษา หรือหาวิธีทางอื่นในการใช้ชีวิต น่าเศร้าเหมือนกันนะครับ เมื่อสิ่งที่เรารักที่หล่อเลี้ยงเรา ทำอันตรายเราถึงการใช้ชีวิต หนังมีจุดเด่นเรื่องเสียงนี่แหละ เราจะได้ยินทั้งเสียงในแบบที่รูเบนได้ยิน ในภาวะหูหนวก ได้ยินแบบอื้ออึง ฟังไม่รู้เรื่องบ้าง ไปจนถึงไม่ได้ยินอะไรเลย น่าเสียดาย น่าจะได้ดูในโรงหนัง หรือที่จริงแล้ว หูฟังดีๆ ก็อาจมอบประสบการณ์และความรู้สึกนี้ให้ได้ เป็นไงบ้างครับ กับรีวิวหนังในครั้งนี้ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ